นะครับที่จังหวัดขอนแก่นในภาคอีสาน ในปี 55 วันที่ 6 มกราเราได้รับอนุญาตนะครับที่จังหวัดขอนแก่น และเราก็หลังจากนั้นผมเองก็พอตัดสินใจเราได้รับอนุญาตเรียบร้อย
ทำไมเข้า Wi-Fi ไม่ได้เหรอสงสัยโซนนี้เข้าไม่ได้
นะครับ เราก็เลยวางนโยบายตั้งแต่วันนั้นนะครับ
ไม่ได้ใช้ Wi-Fi มันช้ามันยังโหลดไม่
แล้วก็เดิน ตามนโยบายของตำรวจเมืองทั้งหมด 3 ปีนะครับกับอีก 2 เดือนกว่าๆที่เราเกิดขึ้นมาวันนี้ เหนื่อยมากครับพี่น้อง เพราะเราไม่ได้ ขอตังค์ใครข้อที่ 1 เราเริ่มด้วยความตั้งใจของเรา 100% ผมไปหา คนสนับสนุนหลายที่สมัยก่อนเรามีโอกาสได้ไปคุยกับคนมากมาย เราเคยเดินมา นั้นพี่น้องจะมีทั้งคนเก่าคนใหม่ ในภาคใต้อาจจะมีคนเก่าคนในภาคอีสานก็มีคนเก่าคนใหม่เราเยอะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเรา นโยบายในส่วนของการทำงานเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าเราใช้การทำงานในเชิงของมวลชนทำงานร่วมไปกับเรา นะครับ บางทีผู้นำมาหาผมเยอะนะครับท่านบก.เอาแนวนี้เลย บางคนก็แนวนี้เลยนะครับ บางคนก็มาแนวนี้ บางคนก็เพราะเราไม่รู้มันหลายแนว ผมก็บอกว่าขอให้ไปอยู่แนวเดียวคือแนวอะไรก็ได้ที่ช่วยเหลือคนอื่น นั้นวันนี้ก็เดินมานะครับ เราก็ผ่านช่วงวิกฤตมาจนถึงช่วง 2 ปี 3 ปี สมาชิกก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับงั้นก็ต้องขอบคุณคนเก่าๆที่ได้มาอยู่เริ่มต้นแรกๆนะครับ พี่น้องภาคใต้ผมยังไม่ได้ลงมาเป็นเรื่องเวลาเดี๋ยวคงจะ มีโอกาสได้จริงๆเราผมมี record ของพี่น้องภาคใต้ทั้งหมดที่เป็นสมาชิกเก่าเรานะครับน่าจะประมาณเกือบเป็นหมื่นคนนะครับที่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มทยอยนะครับคุยแล้วก็ให้ความเข้าใจ เพราะว่าในเชิงนโยบายในภาคใต้สมัยก่อนเนี่ยผมให้บก.บริหารบก.ภาคใต้เนี่ยหนึ่งท่านเลยนะครับคุมภาคใต้ทั้งหมด พี่แกก็คุมได้อย่างดีมากคุมเบ็ดเสร็จเลยนะครับคุมไปคุมมาก็พอดีพาเพี้ยนกันทั้งภาคใต้เลยตอนนั้นนะครับก็เลยเราก็ไม่ได้ลงมาเลยภาคใต้นะครับก็ เนื่องจากการเมืองมีปัญหาเราก็ ไปในภาคอีสานไปต่างๆก็ใช้เวลาทิ้งพี่น้องภาคใต้ไปประมาณร่วมเกือบ2 ปีได้ไหม2 ปีนะ2 ปีไม่ได้ลงมานะครับก็วันนี้ไม่แปลกที่พี่น้องสมาชิกเก่าเราอาจจะไปเจอคนเก่า นะครับมีใครบ้างครับที่ไปพูดคุยแล้วไปเจอตำรวจเมืองคนเก่าๆบ้างขอดูมือหน่อย นะครับท่านจะเจอเพราะว่ามีแน่ๆนะครับแต่ก็ มีคนที่เขาติดตามเราตลอดเวลาก็เขาก็จะเห็นงานเราเติบโตแล้วก็เข้าใจแต่บางคนไม่ได้ติดตามเพราะอาจจะไม่รู้ว่าเราไปไหนตอนไหนเขาว่าท่านอาจจะไปเจอคำถามแบบงงๆท่านก็ไม่ต้องไปด่าเขานะ ก็ถือว่าเป็นพี่น้องคนเก่าเราที่ ได้เริ่มต้นกับตำรวจเมืองส่วนใหญ่สมัยก่อนเราจะไม่เน้นเปิดศูนย์ต้องบอกก่อน เราใครจะเปิดศูนย์เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวอาจารย์แป๊วนี่ถ้าจะเปิดนี่โอ้ต้องมีเงินเท่าไหร่ 50,000 นะสมัยก่อนแล้วก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวนะครับต้องมีตึกมีสำนักงานพร้อมเลยเราไม่ได้มีศูนย์แบบลักษณะแบบนี้ นี่คือนโยบายเดิมเราและให้จังหวัดละอะไรครับ จังหวัดละศูนย์เท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับก็ผ่านมาหลังนั้นนโยบายก็เปลี่ยนอะไรต่างๆเพื่อให้งานมันคล่องตัวขึ้นแล้วก็เติบโตมากขึ้นนะครับผมก็ได้ปรับกลยุทธ์ใหม่ปรับอะไรต่างๆแต่สิ่งที่เราไม่เคยปรับเลย นั่นคือวัตถุประสงค์เราตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังเหมือนเดิมแต่วิธีการทำงานอาจจะมีการปรับนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังเดินในนโยบายใหม่ๆในปีนี้นั้นพี่น้องเองในฐานะที่เป็นผอ.เราแล้ววันนี้ หน้าที่และบทบาทของท่านจะทำอะไรบ้างจะรู้ยังไงต้องไปยังไงจะต้องจากวันนี้ไปจะต้องรู้ให้มากนะครับ เพราะว่าท่านจะสามารถที่จะพูดอะไรให้เหมือนกันปัญหาของเราทุกวันนี้เกิดขึ้นคือเราพูดคนละภาษา นะครับมันก็เลยเกิดปัญหาตำรวจเมืองตอนนี้มีทุกภาคของประเทศไทยนะครับ อีสานก็บอกว่าตายแน่ๆได้เท่านี้นะครับฝั่งทางนู้นก็บอกอย่างนี้ฝั่งทางนี้ก็บอกอย่างนี้สรุปวันนี้เละกันเป็นโจ๊กเลยนะครับ เราก็เลยมีวางนโยบายกันใหม่นะครับพี่น้อง อันนี้ประกาศออกมาแล้วนะครับอันนี้ผมประกาศให้พี่น้องท่านให้ทางภาคใต้ทราบก่อน1 มีนานี้คนที่จะเป็นผอ.